เดินทางไปเที่ยวครับสามวันสองคืนที่เกาะล้านครับจะเป็นยังไงไปดูกัน มาแล้วครับปลาตัวแรกครับผมโอ้โหเกาะละเกาะร้านเกาะร้านสีขน แหมมากันนะเขานะบอกปลากำลังกัดเลยเราหย่อนแค่โลตามขึ้นมานะ โอ้โห สุดยอดไปเลย ไม่เตรียมพร้อมอะไรสักอย่างวันนี้ ไปเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกัน เต็มปากเต็มคำฮะ หลังจากที่ตกปลาได้ฮะก็เอามาซาซิมิที่บ้านนะครับผมไปรีวิวบ้านกันด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
บ้านอิ่มสุขเกาะล้านค่ะ
โอ้
ดีมากดูสระสิ
นี่ดูที่พักครับท่านผู้ชม
ดังได้ทั้งคืนค่ะ
เอ
เราจะพาไปดูที่นอน
อ อ่า เป็นไงบ้าง
อันนี้คือที่นอนเสริมนะ ดีมาก
โอ้โหโคตรดีอ่ะ
ที่ดีที่สุด แล้ววันนี้
เฮ้ยสุดยอดไปเลย
ดีมาก อยากได้
อยากได้ <laughs> โอเค
อยากได้มากโดนฉีดยาหนักมาก
โอเคโอเค ก็ที่พักก็ประมาณนี้นะครับอืมสวยงาม มีห้องเล็กด้วย อ่าอุ้ย <laughs> อ่ามีห้องเยอะมากห้องคืนเท่าไหร่คะเนี่ย เดี๋ยวดูมีห้องฮะ ห้าพันใช่ไหมคืนละห้าพันใช่ไหม
น่าจะแล้วแต่ช่วงนะคะต้องต้องถามกับทางรีสอร์ทอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อแล้วแต่ช่วง โอเคโอเค อ่ะประมาณนี้แหละ บ้าน อิ่ม อิ่มสุขประมาณนั้นนะครับเป็นแบบเบอร์เป็นบ้านแล้วก็มี pool party ข้างใน โอ้สุดยอดไปเลย
อีซี่ฮับ เดี๋ยวพี่ลากไปตบ